โอเคครับหลังจากที่เราแพ้กันมาลแล้วนะฮะตอนนี้เราก็จะมาลองเล่นเล่นเด็กที่ว่าเรามั่นใจว่าเราจะไม่แพ้นะมั่นใจเอามาลองดูดีกว่าว่าออฟฟิศเดจิสจะต่อต้านต่อกรกับไอ้พวกเมตาได้ไหมนี่ครับออเดอร์เราก็ปรับเปลี่ยนอะไรนิดนึงนะฮะใส่นี่อีกคลิปมาเพิ่มใบหนึ่งแล้วก็เอานี่ รันเดอร์ออกไปหนึ่งนะครับก็ลองดูครับไปไฮ้ยคุณวีจำได้ว่าเคยเจออยู่คุณวีคุณวีณณชืวีเหรอนั่นแน่สำนักเดียวกันถ้าต้องออกกระดาษเราออกก็คอร์ด ใครเป่าอิงชุกเดือดแล้วอ่ะโอเคใส่แบกเบอร์ก่อนไลด่ไลดรอเราจะเอามูนนะมูนไนมูสไนโอเคจบเธอเลยครับ

เฮ้ยทาหอมาถูกแก่ทาหอมอดาเมจช็คเลอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยกระตุกกะตุกโหกะตกแรงมากโอเคไปเลยครับูนไลท์เอ่ออานี้

เดิร์นได้เราจะทิ้งเป็นออเดอร์เลยดีมั้ยเพราะออเดอร์เราหายไป่ายไปหนึ่งะไล่์ไลโต Give it a let's go. it like the... oh, Come on, come on. วังก้าดินี่อัตค์เราไม่กาดน,นะครับเอาคาตาบาลนะนะดาเมเจจิ้กเลยิะเอว์ทิกเกอร์แมนก็เราทิ้งเป็นมูนไลท์เลยนะครับอโอ้ได้แล้วสี่เว็บ เราจะทิ้งเป็นใบนี้นะปึ๊บสิลครับเซตเซตหยอกเซตหยอกจากดอกครับปึ๊บเอาใบนี้นปึ๊บอยังล็อย่งลบโหสกิลโซราหนึ่งอัมูไลท์ กิล uh สัมเพิ่มแต่นี้ก็จะเป็นสนะฮะสกิลเซ็ตออเดอร์เซ็ตออดทายทิ้งจงตีไปเลยจัด

สกิลจัวหลังเพิ่มหนึ่งหมื่นโอเคแล้วก็จัวก่อนจัวก่อนห้าโอเคหลังเพิ่มเหมือขึ้นครับเหมือขึ้นเด็ดแต่มันก็ใช้อันนี้ไม่ได้เยอะสองพลัสรอ

ถ้าเธอแน่เราใช้อ่บังกาตัวนี้โนก้าดสุดอดเลยดามเเชคสุดฟเลยลตอรีกัึโอ้อึงตดยังวะเนี่ยแคมตั้งนานกโอไปแล้วหายรักกุมไปแล้ว ห้าหมื่นจ๋ได้ป่าวที่เดียวไปสองฮะแนจุดป้อมขันในดีสีฟ้าป่ะ Ơ ơm, tôi gặp lời Mà quá mì ra Chính là mấy tiếng ở đây một lần rồi ได้ผลจากอะไรคลออเขาต้องบ้าหน่อยแอ้วทิ้งลงดอป่ะ เนสมากกับเสิร์ชหาเจอเปล่าเบียอ๋อมันจะใช้สกิลโซบัสเอาขึ้นสกิลมั๊อต์ด์พาวเวอร์ plus พิลฟัตต์ดงอตอนนี้ผมจะใช้อิลเอาไปนี้ออเดอร์ผมมีชื่อต่างกันสี่ใบแล้วน่าจะเอาพินไม่ได้คนะรั้งนี้ตีมาล่อยนะฮะโนว์การ์ดดามเจจเช็ค ผมมีความคิดว่าเขาน่าจะแแห่ข้างผมก็เลยฝอยไปยก,ก่อนการ์ดครับอ่าปุ๊บผมไม่เจอโอเวอร์หรอกนะโดราอิจิโดริ

โนガーาすごいなダメージดェาเクリティカルคคริドンาเลต و クリテ์カルプラスียกプラแリวガードにアタเクだノーガーาเอลอรนฟฟิศจตีครับเราจะทิ้งเป็นมูลไลน์นะมูลไลน์ไน ข้อสองเพิ่งโจมตีเพิ่มห้าพันแล้วเธอหน้าเราก็จะลงตัวนี้ไปแบบเพื่อเอาอีกค,คลิปขึ้นมือไม่ใช่ สิล์ฮัตต์ดงแกนซึนกันดรไอบ์จับเด็ดได้แล้วดรไอบ์จับเด็ดได้แล้วโจมตีไปที่เวงกาทั้งหมดบังการ์ดหนี่ยดักดันนกกระทา

อ๋อมาฉูม,มาฉายแล้วมาฉูม,มาฉายแล้วมันจบแล้วล่ะใครบ้าบอยไรดันะอ้าวไม่ลำอะไรซะหน่อยเหรออ,อมาสมาสหมดแล้ว ้าผมเดาไม่ผิดนะมันก็ต้องใช้แบบกินเพเพิ่มโซลแล้วเอาคอพิทเอากินเอากินขึ้นใช่ไหมป๊บมันต้องใช้กินกับเมสมาอ่ะมันเอาเมสมานำนะ โอครับสลยมากรสมากรสออเดอร์发动 p e การเลยกันแม่งได้เนี่ยอะไรก็โซเออ มสมาาสาาเอต,ตอนนี้มันก็ใช้มังกรตักกระดูกได้แล้วครับก็พัจบานก็จะหายไปหนึ่งปัจบานก็จะเหลือหนึ่งะใช่ไหมมีสองเลยีอ่อ,อเปล่กลาไปเลยแล้ก็ทิ้งมันไปนี้

ヴァンガードにアタック、まま、スキル発動カンガードヴァンガードにアタックノーガードまだまだこれからダメージチェックだ

หลังจากนั้นมีทายหลังจากนั้นเราจะคัดกรองนะครับเชื่อจะแล้วหนึ่งกับสอง มังการ์ด,ด,ด,รดคุณนี่ว่า,า,ว <c oughs> าจร <c oughs> ิงดีอยู่นะไปต่อครับไปต่อไปอไหนนัน